เอาละฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้อันนี้ก็มาอยู่กับเกม Yomawari Night Alone part ที่ 5 กันแล้วนะครับผม ในที่สุดก็เดินมาถึง part ที่ 5 แล้วเย่เย่เย่ ไปดูกันต่อเลย ผมเอาซ้ายก็เหมือนเดิมนะครับ loading เฮ้ยไหนดูดิว่า part 5แล้วมันให้เราไป quest มันให้เราไปทำอะไร Search Downtown อ่ะ โอ้โห ลงไปล่างนี่เลยเหรอวะ โอ้โห โคตรไกลเลย แต่ก็เป็นไรเราไปได้ โอ้โหนี่เปิดคลิปมาก็เอาอีกแล้ว หัวใจเต้นตุบตับตุบตับอีกแล้วเนี่ยตรงท่อเนี่ย ใช่เลยเนี่ย ฮันแน่ โอเค เดี๋ยวเราคลิปนี้เดี๋ยวเราลอง fast travel ลองดูดีกว่า เมื่อก่อนแบบเราแบบไม่ค่อยได้ fast travel ไงเราแบบแค่ save ไว้กันตายเฉยๆแต่เราไม่ได้ fast travel แต่คลิปนี้เรามาลอง fast travel กันดู ลอง fast travel ไปเลย โอเคเราก็มาถึงตรงนี้แล้ว อันนี้ตรงเดิมจากคลิปที่4เลยโอ้โหมัวแต่ ขี้โม้ลืมดูภาพเลย <coughs> ลืมดูอยู่ ว่า มันมีใครวิ่งตามหลังเรามา อาจี้อาจี้ ลองตรงท่อนี้ไว้ให้ดี โคตรกลัวท่อเลยตอนกลับมาเล่นเกมมาเนี่ยไม่ใช่หรอกมันเป็นแบบหลอนมาจากคลิปแรกไงที่อยู่ดีแล้วแบบมันโผล่มาจากท่อ แล้วประเด็นคือเราก็แบบเดินไปไหนไม่ได้ด้วยไง <laughs> ตายฟรีเลยเรามันอะ โคตรน่ากลัว เอานะ search downtown ใช่ไหม โอเคต้องเดินทางไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจออะไรบางอย่างก็เป็นได้ แบบมีพลังงานบางอย่างอะ ที่เราไม่รู้ แต่ที่คิดแน่ๆคือมันต้องมีอะไรมา ขัดขวางเราแน่เลย อย่างเช่นตัวไอ้นี่แต่เราไม่ยุ่งความมายุ่งกับมันดีกว่า เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะโอ้โหวิ่งตามหลังเรามาเลย ปิดไฟฉายนี่คือโคตรมืดอ่ะ ปิ๊บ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  แต่ทางที่ดีควรเปิดไฟฉายไว้ได้ดีละ อย่าปิดเลยไฟฉายไม่งั้นมองไม่เห็นนะครับ อุ้ยโอ้โห อย่าไม่เอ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 า โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคเราก็ save ไปเลย พอดีเรามีเหรียญเยอะ จาก part ที่แล้วเราแบบไปเก็บมาเพียบเลย ไม่ใช่ไปเก็บมาหรอกแบบเดินแบบไปตามเนื้อ เรื่องแล้วมาเก็บมา โคตรเยอะเลย ตอนนี้เราโอ้โห ร้อนปุ่มละตอนนี้เราก็มาถึง downtown ละ แต่ว่าต้องเดินเปิดแบบอีกแน่เลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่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 อย่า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  อย่านะพวกมึงอ่ะไม่ดีไม่ดี ชาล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 าไม่เจออะไรวะเจอเหรียญสวย ไม่ใช่เหรียญอะไรไม่รู้อ่ะ ตรงนี้มีอะไรไหมเอ่ย ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าครับเอ้ยเสียงอะไรวะ โอ้โหเงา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 วิ่งตามเรามาเลยวิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่งวิ่งวิ่งแล้วเราวิ่งวิ่งวิ่ง เดี๋ยวสักพักค่อยกลับไปเดี๋ยวรอให้พ้นก่อนเพราะว่ากลับไปมันก็ยังอยู่ตรงที่เดิมอ่ะ ขอเดินดู หาตรงนี้ให้ดีก่อนว่ามันมีอะไรหรือเปล่า นี่อะไรวะ ตู้ โอ้โห นี่กูหลอนเสียงตู้เหรอ เป็นไปได้โอ้โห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 นี่ไง อย่าอย่าอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อย่าอย่าอย่า เก็บหินมาแล้ว เก็บ stamina stamina เราก็จะหมดอีก ซึ่งก็ตรงแถวนี้มันต้องมีอะไรแน่เลย มันดูพิลึกแปลกๆเฮ้ยเจอเด็ก เด็กเปรต เอามันหายไปไหนเด็กเปรต เอาหาย เอามันหายไปไหนอะทุกคน อ๋อคือเราต้องวิ่งแบบวิ่งไปวิ่งหาเด็กไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ โอเค แสดงว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ถ้าให้ผมเดา จากเซนส์ที่เคย ประสบการณ์จากการเล่นเกมมาบนโลกใบนี้ มันต้องใช่แน่ๆ โอ้โห นี่ไงที่ผมบอกคือถ้าเราไม่ส่องไฟฉายแบบ เราจะไม่เห็นมันเลยว่ามันอยู่ตรงไหน ตอนนี้มันกำลังวิ่งตามเรามา เราต้องวิ่งหนี เราก็ต้องระวังให้ดีด้วยว่ามันอยู่หมองไหน ไอเด็กนั่นมันหายไปไหนแล้ววะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มึงมาแอบในที่อย่างนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย โอเคจริงแล้ว Let's keep playing เล่นอะไรล่ะเล่นอะไรเล่า Let's keep playing แบบไงเล่นซ่อนแอบวะอย่างนี้เหรอ กูต้องตามหาแต่ว่าผมต้องตามหาไอ้เด็กนั่นชัวร์เลย ใช่แน่ๆตอนนี้คือการันตีแล้ว 100% ว่าต้องใช่ แต่มันเอ๊ะเจอปึ๊บแน่ไม่ รอดสายตาเราไปได้หรอก ตาไวยิ่งกว่านกอินทรีบอกเลย ทำไมคลิปนี้กูดูขี้โม้จังวะ เอ๊ะ มันหายไปไหนวะ มันต้องอยู่แถวแถวนี้ดิ ใช่ปะมันแบบ เนี่ยมันก็วงตรงเนี้ย ต้องค่อยๆเดินหา เทียนิดเทียหน่อย เฮ้ยเจอแล้ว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 เอาหาย หายแล้ว มันหายไปไหนวะ เฮ้ยโอ้โห นี่ไงเจอตัวแล้ว อย่าดื้ออย่าดื้อยอมแพ้ซะโดยดี โอเคเราต้องเดินหาไปนะครับทุกคน เดินหาไอ้เด็กนั่นจนกว่าแบบมันจะยอมแพ้เราอะ ตอนนี้มันยังไม่ยอมแพ้เลย มันบอกว่าให้เราเล่นต่อไปเรื่อยๆ มันไม่หลอนเสียงหัวใจอะ คือผีที่มันเป็นเงาอะถ้าเราแบบ ไม่ส่องไปไฟฉายให้โดนตัวมันเราก็แบบไม่เจอมันเลยนะเว้ยนี่ไง ยังไม่ยอมแพ้อีก ยอมแพ้แล้วเจ้าโดนเจอตัวมา3 รอบแล้วเด้อ เจ้าโดนเจอตัวมา3 รอบแล้ววิวิวิอย่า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 เสียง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 ใกล้มากเสียงใกล้มากเสียงใกล้มากไม่เอาไม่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 วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหโอ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตาย ตะกี้เป็นไอ้ผีที่มันเป็นเงาแน่เลยเราถึงไม่เห็นตัวมันอะคือจะได้แค่ คือจะแค่ได้ยินแค่เสียงหัวใจกับเสียงที่มันหายใจ เคลียร์ปะล่ะ มันไปอยู่ไหนของมันแบบรอบนี้คือแอบดีมากเลย โอ้โหผีอันนี้ไม่ใช่อันนี้มันเป็นผี ไม่ใช่เด็ก ซ้ายขวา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  อะไรวะ เฮ้ยนี่ไงเดี๋ยว ยอมแพ้ ในสุดก็เจ้าก็ยอมแพ้สักที ไม่ได้อะไรมาวะตะกี้แบบคล้ายๆพวก ตุ๊กตาพวกไม้พวกอะไรนะพวกไม้กางเขนอะใช่ปะ มันเอาไว้ทำอะไรวะ มันเอาไว้ทำอะไรกันเลยเดี๋ยวก็รู้กันอะบอกเลย ขอเล่นไปเรื่อยๆก่อนจะได้รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรกันแน่ฮ่าฮ่าฮ่า เจออะไรเนี่ยเจอ ไม่รู้ คาเมล่าก็เป็นกล้องไง โอเคทางนี้ก็ทางเดิมทางที่จะเอากลับลงไปทางตะเกียมันแค่อ้อมเฉยๆ อุ้ย โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้นี่เสียวแวบเลย อ้าวเกลียดผีนี่ กูเกลียดมึงผีอีเนี่ย เกลียดมึงจี้หาย โอเคมันว่าถ้าขึ้นไปทางด้านบนแล้วมันเป็นทางตันแต่ว่าก็เหลือแค่ทางนี้ละ ทางนี้แค่ทางเดียวที่เราต้องไป มันต้องใช้แน่ๆ ไม่เจออะไรวะเจอจานเหรอ อ้าวอะไรอ๋อเข้าคาซีน ไม่มีมือ มีมือมีมือมีมือ เอ้ยมันทำลายจานทำไมอ่ะ โอ้โหโอ้โห วิ่งตามหลังประมาณอย่างนี้ ไม่เอาไม่เอา ไอแฮปผมดันท่านต้องวิ่งแล้วก็วิ่งดิโกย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 เอ้ย มีเสียงโทรศัพท์มีเสียงโทรศัพท์มีเสียงโทรศัพท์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 ตรงไหนวะ ตรงไหนตรงไหน ไอ is that a phone ringing มันคือเสียงของไอตู้โทรศัพท์ไง ไปปิดไปปิดไปปิดมันจะได้ยินเสียงเราเรื่อยๆบอกเลย ปิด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  อ๋อปิดแล้ว อ้าว ตอนนี้เราอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะอุ้ยหู ตัวอะไรอ่ะ เชี่ย ตัวอะไรวะ ดูดิทุกคน มีขาโคตรเยอะเลยแหละโคตรเยอะเลยตะขาบเหรอ ต้องเป็นตัวตะขาบแน่เลยทุกคนดูดิเห็นปะ มีขาโคตรเยอะเลย ไม่จะได้สู้กับตะขาบเหรอ เอ้ยไม่จะได้หลบกับตะขาบเหรอวะ มันต้องแม่นแน่ๆเลย แต่ตรงนี้คือมีประตู มันมีประตูล็อก แล้วเราก็มีกุญแจที่เปิดได้เยี่ยมสวย อ๋อฮะ อันนี้คือประตูที่ล็อกไว้ ทางที่เราไปวิ่ง มานะมา ปิด ตู้โทรศัพท์อะ แสดงว่าเราต้องแบบ หาทางออกจริงด้วย ตามที่คิดไว้เป๊ะๆ ถ้าแบบเข้ามาในความฝันอะไรอย่างเงี้ย โอเค ใจเย็นใจเย็น อุ้ยโอ้โห ยาอ๋อ ใจนี่เต้นตุบตับตุบตับเลย ค่อยๆเล่นค่อยๆไปแล้วกันนะ จะไม่รีบไม่ร้อนนะ โอ้โห โอ้โห ยืนอย่างนี้ โอ้โห ดักหน้าอย่างนี้ โอเควิ่งนี่ครับวิ่ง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 เอาวิ่งวิ่งวิ่งโอเคโอเคโอ้ เกือบตาย เกือบตายเกือบตาย เกือบไม่รอดแล้วไม่ลาทุกคนโอ้ย เกือบไม่รอดแล้วไม่ล่ะ โอเค ต้องเข้ามาในนี้ ยังไงต่อเอ่ยโอ้โห ดักหน้ากูอย่างนี้ ไม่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  รถยิดมีอยากกินหนู หนูมันพอแซ่บดอกสู โอเค โอ้เอ๊ะ มีเสียงโทรศัพท์ขึ้น ใช่มันมีเสียงโทรศัพท์ขึ้น โอ้โหเดี๋ยวจ้องดูเดี๋ยวจ้องมากเลยเฮ้ย โอเค เราขอสำรวจตรงนี้ให้ดีก่อน อ้าวมีเหรียญเก็บมา สวย แล้วก็ ขอไปทางขวาก่อนแล้วกันนะทุกคนจ๋า โอ้โหมีเสียงอะไรก็ไม่รู้เลย โอเคมีตู้โทรศัพท์ตรงนี้ โอ้โหเสียงหัวใจแม่งดังไม่หยุดเลย ตะกี้มันน่ากลัวมากเลย ใช่ตะกี้คือมันน่ากลัวมากเลยอะ แล้วก็เสียงโทรศัพท์แม่งก็ยังดังไม่หยุดตอนนี้เราก็กลับมาในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วครับทุกคน อ๋อคือถ้ากดแบบ เข้าไปอีกรอบคือเราจะกลับไปในโลกแห่งความฝันใช่ปะ เออ โอเคไต่ขอบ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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผมว่านะ ไอ้ที่แบบมันให้เราดู cutscene ตะกี้อ่ะ เราต้องไปหาจุดธูปให้หมดชัวร์เลย ไอ้ที่มันมีสี่จุดอ่ะ เนี่ยอันเนี้ยเพราะว่า เอาไม่ใช่เดี๋ยวโอ้โหวันปุ่มอีกละ ไอ้เพราะว่าจุดวงกลมอ่ะมันก็อยู่แค่ตรงนี้ไป จริงด้วยหนึ่งละ มันมีสี่จุดเราต้องไปหา มันคือมันยากตรงนี้เหรอเราต้องเดินแบบไปเดินหาไปเรื่อยๆไปหาไปเรื่อยๆอ่ะ โอเคตรงนี้มีประตู เปิดดีครับเอาเราก็เปิดเอาไว้ แล้วดีกว่า โอ้โหขาโคตรเยอะเลยนะแม่งเฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว อันนี้น่ากลัวจริง เอาเปิดไม่ได้ด้วย แย่ละต้องไปหากุญแจอีก ขอลงมาซ้ายแล้วกันนะตะกี้ขึ้นไปขวามา ไปซ้ายไปได้ไหมเอ่ยซ้ายก็ ไปได้สวย อันนี้มีได้เปล่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรตรงนี้คือแอบได้โอเค ตรงนี้คือที่แอบมันมีแบบที่พุ่มไม้กับที่ไอ ที่มันเป็นตะเกียงค่อยว่าอะไรอ่ะ ป้ายโฆษณาป่ะเออขอเรียกว่าป้ายโฆษณากัน ป้ายโฆษณา ตรงไหนวะ แป๊บนะ เริ่มหลอนละ โอ้โห เกือบไปแล้วกู ทางนี้เรายังไม่ได้ไปปะ หรือว่าเราไปแล้วอะ โอ้โหตักหน้ากูอย่างนี้ ตักหน้ากูอย่างนี้ วิ่งกลับมาแล้วครับยาวๆยาวๆ หรือว่าไงเราก็ต้องไปวะ ก็ต้องไปแหละลองแอบแอบแอบไปหรือว่าลองปิดไฟฉายอะเผื่อมันมองไม่เห็น โอ้ มองไม่เห็นก็เฮียละ มันล้อหลอกผมทุกคนโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยนี่ไงเราเจอกุญแจแล้วกุญแจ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 สวย ระวังท่อระวังท่อระวังท่อให้ดี เนี่ยก็ค่อยๆเดินเผื่อมีอะไรมา มีอะไรไหมไม่มีโอเค ยิ่งเสียวไอ้ผีตัวนั้นอยู่ โอเค ใจเย็น ค่อยๆไป โอเคเจออีกหนึ่งจุดนะครับทุกคน นี่ ทีนี้ก็น่าจะเหลืออีกประมาณสัก2จุดมั้ง ไม่2ก็1นี่แหละผมจำไม่ได้แต่จำได้ว่าน่ามีประมาณสัก4อันมั้งไม่4ก็3อ่ะ เฮ้ยอะไรวะ ไม่เอาดิ โอ้โห โอเค กลับเลยวิ่งกลับเลย โอเคแล้วก็มีประตูนี่ ประตูนี่ไงที่เราไปเจอกุญแจมาแล้วก็เปิด นี่กุญแจที่เราได้มาน็อตคีย์สวยเปิดแล้วเยี่ยม โหเสียงหัวใจแม่งก็ยังดังดังไม่หยุดเลยนะมึงอ่ะ แล้วอันนี้มีอะไรไม่รู้เก็บก่อนเปิด ปิดปิดปิด อ๋อ ครบแล้วอ๋อ ในสุดฉันก็ทำได้แล้ว โปโล ฉันทำครบ4อันแล้ว แล้วก็จะไงต่อ quest ทำไง ต่อ quest เอา quest talk to the อะไรวะ spirit เหรอ ใครคือ spirit วะไอ้เหี้ยมันต้องวิ่งไวอีกแน่เลยเหมือนไอ้ป้าที่เราไปเจอไอ้ตรงทุ่งนาโอ้โหแม่ง โคตรสนุกเลยคลิปนั้นอะถ้าทุกคนยังไม่ดูคลิปนั้นก็ไปกดดูช่องผมได้นะ คลิปนั้นสนุกสนุกน่าดูน่าดู โอ้โหยาอ๋อเกือบไปแล้วกู เอาเต้าเต้าเตี้ยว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 ก็เจอเหรียญ ชัว รองเท้าเหรอวะ ยังไงต่อจ้า ไอ้ทางนี้มันกลับไปอันนี้ไงกลับไปทางไอ้โบสถ์อะที่เราไปเจอไอ้ตัวไส้เดือนอะ ไอ้ <laughs> นี่ขอเรียกว่าไส้เดือนละกันแม่งดูแม่งเรียกตะขาบดูหน้ากลัวไป เอาเข้าคาซีน เราไปเก็บอะไรวะ อันนี้มันเป็นตรงศาลเจ้าเลยนะเนี่ย อ้าว โอ้ save แล้ว กว่าจะผ่านกว่าจะหาไอ้ตรงจานข้าวเจอเสียนโคตรยากเลย โอเค save ไว้ save complete เหนื่อย About the spirit, I found so many scary things in town. How many more times will I have to be so afraid? Will it be even scary than ever? But I think dying is more scary than everything. ซึ่งมันก็แปลอะไรไม่รู้ผมก็แปลไม่ออกเหมือนกันนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคน ผมแปลไม่ออก ขอโทษด้วย <laughs> โอเค เราก็จบแล้วครับ ทุกคนสำหรับYomawari Night Alone part ที่ 5 ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ขอกระทืบไลค์ขอเยอะๆนะทุกคน ขอกระทืบไลค์หน่อยเยอะๆแล้วมาต่อกับ Yomawari Night Alone part ที่ 6 ใหม่ เจอกันครับผม